ขั้นสูงอยู่ 60 ชิ้นมากดไปนะคะ สุ่ม 5 ครั้ง แต่อยากได้มา skin ไวโอเลตมาก มานะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้อะไร แต่เราวาดไม่นานนะ เพราะว่าแบบไม่คิดว่าแบบจะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เรามาสุ่มวงแหวนเวทฟรุ้งฟริ้งกันดีกว่า เริ่มต้น 60 คูปองนะคะระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มิถุนายนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะได้ skin อะไรไหมนะคะ หรือว่าจะเกลือหรือว่าจะอะไรไงนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวคำนวณให้นะว่าถ้าอยากได้ skin เนี่ยต้องกี่คูปองอะไรไงนะคะ คลิปนี้นะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าจะถึง 60,000 sub แล้วอ่ะก็เดินทางไป 60,000 sub ด้วยกันนะคะทุกคนอ่ะกดคลิกเข้าไปเลยนะคะ วงแหวนเวทฟรุ้งฟริ้งเราชอบชื่อว่าวงแหวนเวทนี่คือแบบเหมือนเพิ่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คพอต skin นะคะอ่ะก็จะมี skin วีฟนะนี่ เป็นแบบเป็นสีสันอย่างนี้เลยอ่ะเป็น skin ระดับเป็น RV 2 ปีนะคะทุกคนนี่อ๋อ นี่อ่ะอุ๊ยท่านานมาก นี่นะคะอ่ะต่อไป
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ
เป็นตัวรูกนะคะ อันนี้เป็น limited นะคะ เราทำการโหลดดีกว่า แต่เราก็เห็น skin เนี้ยก็แบบนานๆก็มาทีอยู่นะทุกคน เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็มีประกอบท่ามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็จะมีไวโอเลตนะคะ นี่ RV ไวโอเลตนะคะ เป็น RV 1 ปีนะแต่เราชอบ skin นี้มากแบบอยากได้มากนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะแวนเฮลซิงอันนี้ก็เป็น skin ระดับ limited ก็จะเป็นแบบสีแบบออกแนวแบบมุ้งมิ้งน่ารักมากนะคะ ต่อไปก็ skin วิปอีกแล้ว อันนี้เป็น skin ระดับ limited นะคะ โอ้เป็น skin ระดับอันนี้ ใช่
เป็นติชุดนอนนะคะ เหมือนมาบ่อยนะแบบไม่ค่อยแพงนะ skin นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น skin ลาวิลนะคะ อันนี้100คูปองนะคะ limited เอามารีเมคใหม่ ปึ๊บอ่ะ อันนี้ก็เป็นวีล่านะคะ อันนี้ก็100คูปองเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจอาจไม่ถึง100คูปองนะ เพราะแบบมันนานมากด้วย ก็แบบเบลอๆอยู่นะ ต่อไปนะคะก็ skin วิปนะคะนี่อันนี้เป็น skin ระดับ heroic นะคะ โอเค ถ้าเยอะเกินละอ่ะ กระป๋องสีนะคะ ก็จะมี 2 อัน 20 อัน 5 อัน 3 อัน แล้วก็ 1 อันนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกไงว่าแบบอันเนี้ยทุกคนว่าแบบสุ่ม 5 ครั้งแล้วมันจะออก 1 ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ วงแหวนเวทฟรุ้งฟริ้งนะคะ แจ็คพอตหรือ skin ถาวร 0.62 นะคะ กระป๋องสี 68.30 นะคะ อีโมจิเอฟเฟกต์ที่สลูนนะคะ 31.03 คือซึ่งเปอร์เซ็นต์กระป๋องสีออกเยอะมากนะคะ ก็คือแบบเลย 50% แล้ว ตอนนี้เรามีแพ็คคัมภีร์นะคะ คัมภีร์ขั้นสูง 60 อันอ่ะ เรามาดูดีกว่าว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาใช้กันกี่ชิ้นนะคะ ขั้นต่ำคือ 8 ขั้นต่ำคือ 6 ชิ้นนะคะ ก็จะมีอันนี้นะ แต่เราอยากได้ไวโอเลตแต่อันนี้เราว่าคิดว่าคุ้มนะ ถ้าแบบ skin ฟรุ้งฟริ้งทั้งแพ็คเลยอะแต่บางอันก็มีแล้วก็ไม่น่าคุ้มนะคะ อยากได้ไวโอเลตมากนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนทำการสุ่มนะคะ ทุกคนให้ท่านผู้ชมนะคะ มาทำการซื้อตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ เป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้นนะคะ เนี่ย จะเป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้นนะคะ ก็ลดราคา 50% จาก 300 เหลือ 150 ก็แบบใครอยาก save คูปองก็ลองมาสุ่มกันได้นะคะ คลิปนี้นะคะ มาเรามีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ 60 ชิ้นมากดไปนะคะ สุ่ม 5 ครั้ง แต่อยากได้แบบ skin ไวโอเลตมาก มานะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้อะไร แต่เราวาดไม่นานนะ เพราะว่าแบบไม่คิดว่าแบบจะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย oh my gosh oh my gosh นะคะ oh my gosh เฮ้ย ตอนนี้เราได้กระถางสีมา 5 ชิ้นแล้วนะคะ ทำการสุ่มอีก 1 ครั้งนะคะ เราก็วาดยันไป มานะคะทุกคน คิดว่าจะออกอะไร ออก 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 อุ้ยได้ถังสีมานะคะ อุ้ยทุกคน เกินปุ้ยหมุย เกินปุ้ยหมุยนะคะ เกินปุ้ยหมุย ตอนนี้มีถังสีอยู่ 6 ชิ้นนะคะทุกคน เราก็ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ แลกไวโอเลตยังไม่ได้ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยเติมคูปองไว้สุ่มแล้วกันนะคะ เพราะว่า นะคะ เพราะว่าปลาเรื่องมีอยู่ว่านะคะ ไม่มีอะไรจะค่ะ หมายถึงเงินนะคะ เราทำการรับวอลเลอร์พาร์ทก่อน 55 ละ เราพอจะได้อันนี้ไหม นี่นะคะ เราได้อันนี้คัมภีร์มาพอดีเลย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะแบบ <laughs> ก็ทำวอลเลอร์พาร์ทแล้วก็เก็บคัมภีร์ขั้นสูงเอานะคะ มานะคะ กดเข้าไปร้านค้าอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน แล้วเราก็มาตรง โอ้ย เราต้องปิดเชิญแล้วล่ะ มานะคะ กดเข้ามาตรงวงแหวนเวทอัญเชิญมี 10 อันพอดีนะคะ มา วาดยันไปนะคะ เราขอแบบ 10 อันเนี้ยก็ได้ปะออกมาดิควักหัวใจออกมานะคะ อุ้ยได้มาตั้ง2อัน อุ้ยเกินปุ้ยมุ้ย ตอนนี้มี 8 ชิ้นแล้วนะคะ แต่เราอยากได้ ไวโอเลตไงทุกคน ใช้ 15 อันนะคะ เหลืออีก 7 ชิ้นนะคะเดี๋ยวไว้แบบค่อยสุ่มนะคะ นี่ ก็คือทุกคน มากดตรงไอเทมนะคะลอตเตอรี่วงแหวนเวทอัญเชิญ ซึ่งสมมุติว่าเดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะคะ ว่าจะใช้ กี่คูปองขั้นต่ำนะคะ ให้ใช้ไป 150 ซึ่ง 150 เนี่ยทุกคน มันจะแบบอันนี้นะ จะพูดว่าอะไรดี 150 อ่ะ มัน 150 เราสุ่มไป 5 ครั้งใช่ไหม อย่างน้อยก็มีโอกาสได้สกินวิปนะคะ 150 คูปอง ซึ่ง แต่ถ้า 150 ก็คือตรงนี้นะ ซื้ออันนี้ที่ลดแล้วก็มาสุ่มนะ ไม่เกิน 200 คูปองก็น่าจะได้สกินวิปนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบอยากได้แบบไวโอเลตอะไรอย่างนี้แบบเหมือนเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ แต่ถ้าใครอยากสุ่มแล้วแบบได้สกินไวโอเลตราคานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 900 นะคะ ประมาณ 500 ถึง 900 เพราะว่าเราก็แบบไม่แน่ใจอะเพราะทุกคนเพราะว่าเราไปซื้อไอเทมใช่ไหม 15 ใช่ปะ สมมติว่า 15 เราสุ่มครั้งละ 300 คูปอง แล้ว 3 ครั้งก็ 900 นะคะ หรือว่าถ้าใครดวงดีหน่อยก็ 500 คูปองก็อาจจะออก ถ้าซื้อไอเทมอะไรที่ลดไปก็อาจจะออกนะคะ ประมาณ 500 ถึง 900 คูปอง ไม่เกิน 1,000 คูปองแน่นอน ก็ไม่แน่ใจนะคะ บางคนอาจจะแบบสุ่มได้เอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ เพราะว่าแบบมันไม่ได้การันตี เราก็เลยไม่ได้แบบคำนวณจนให้มันแบบมันครบอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน ก็เผื่อๆเหลือๆประมาณคิดว่าประมาณ 500 คูปองน่าจะได้สกินแล้วนะทุกคน วงแหวนเวทนี้ออกไม่ยากนะ นะ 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 ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน